I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หงส์ยื่นขอเล่นเกมเยือนนัดปิดซีซั่นหน้าลิเวอร์พูลได้ยื่นไปยังพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเพื่อขอเล่นนัดเปิดฤดูกาลเป็นเกมเยือนเพื่อเป็นการเตรียมสำหรับการต่อเติมอัฒจันทร์ใหม่ที่แอนฟิลด์จะเสร็จสิ้นพอดีการต่อเติมดังกล่าวนะครับเริ่มมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 แล้วนะครับโดยกำลังจะเสร็จสิ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยการปรับปรุงมูลค่า 80 ล้านปอนด์และจะเพิ่มที่นั่งพิเศษอีกราว 7,000 ที่นั่งทำให้ความจุรวมของสนามแอนฟิลด์จะมากขึ้นเกิน 61,000 ที่นั่งนะครับอย่างไรก็ตามด้วยกิจกรรมการทดสอบและงานเพิ่มเติมที่จำเป็นในสนามซึ่งเป็นผลพวงมาจากการก่อสร้างซึ่งจะเห็นหลังคาของอัฒจันทร์ที่มีอยู่ถูกถอดออกเมื่อจบฤดูกาลลิเวอร์พูลจึงต้องมองหาเวลาเพิ่มเติมให้กับตัวเองมากขึ้นเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างต้องเรียบร้อยพร้อมที่จะเปิดตัวในสัปดาห์ที่ 2 ของซีซั่นใหม่ สโมสรเคยยื่นคำขอคล้ายๆกันนี้ไปยังพรีเมียร์ลีกมาแล้วเมื่อพวกเขาสร้างแมนสแตนใหม่เสร็จสิ้นภายในปี 2016 ซึ่งก็ไปเป็นกระบวนการเดียวกันในการสร้างอาคารใหม่หลังอาคารที่มีอยู่เดิมดังนั้นจึงไม่ได้มีผลกระทบกับความจุบนพื้นระหว่างฤดูกาล ฟันไดหนึ่งเดียวนะครับของหงส์แดงที่ติดทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 35 เวอร์กิล ฟานไดค์เป็นหนึ่งเดียวของหงส์แดงลิเวอร์พูลที่มีชื่อติดอยู่ในทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ 35 กับผลงาน 1 แอสซิสต์และช่วยทีมเก็บคลีนชีทในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 นะครับ แล้วมาดูนะครับทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่ 35 ผู้รักษาประตูนะครับแอรอน แรมเดลอาร์เซนอล กองหลังเวอร์กิล ฟานไดค์ลิเวอร์พูลกองหลังเปโดร ปอโรสเปอร์กองกลางอิงคายกุดกันแมนเชสเตอร์ซิตี้กองกลางซาอิสเบนรามานเวนแฮมยูไนเต็ดกองกลางจอร์จินโยอาร์เซนอลกองกลางมาร์ตินโอเดการ์ดอาร์เซนอลกองกลางอับดุลไลกูดูเร่เอเวอร์ตันกองกลางเดไวท์แม็กนิวเอเวอร์ตันกองหน้าฮาริเคน ท็อตแนมฮอสเปอร์ นิวแมนยูลิเวอร์พูลบอลให้คำตอบทีมไหนจะหลุดท็อปโฟร์ตกชั้นใครเต็งหลุดท็อปโฟร์และตกชั้นร้านภูเมืองผู้ดีอัปเดตอัตราต่อรองทีมที่จะติดท็อปโฟร์หลังนิวคาสเซิลแมนเชสเตอร์และลิเวอร์พูลกำลังบี้กันสนุกพร้อมฟันธงเซาท์แฮมป์ตันตกชั้นแน่หลังราคาลดเหลือแค่แทง500จ่าย1เท่านั้นเองฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฤดูกาล 2022-2023 ใกล้รูดบ้านปิดฉากเต็มที่โดยการแข่งขันปีนี้ดุเดือดสูสีกันในการลุ้นแชมป์ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลรวมทั้งการแย่งพื้นที่ชิงท็อปโฟร์กับการหนีตกชั้นนะครับในการแย่งชิงอันดับที่ 4 แรกเพิ่มความดุเดือดเลือดพล่านมากขึ้นหลังจากนิวคาสเซิลและแมนยูนัดกันแพ้ในเกมล่าสุดทำให้ลิเวอร์พูลมีความหวังเพิ่มขึ้นหลังเวลานี้สาลิกาดงอยู่ที่ 3 นะครับมี 65 คะแนนจาก 34 นัดส่วนปีศาจแดงอยู่ที่ 4 นะครับมี 63 คะแนนจาก 34 นัดขณะที่หงส์แดงอยู่ที่ 5 มี 62 แต้มจาก 35 นัด ทางด้านสกายเบ็ดนะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษได้ออกราคาให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังมีโอกาสติดท็อปโฟร์มากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลโดยสาริกาดงมีอัตราต่อรองอยู่ที่1-9 แทง9 ใจ 1 ไม่รวมทุนนะครับ โดยอัตราต่อรองทีมที่จะติดท็อปโฟร์มีดังนี้นะครับเต็ง1นิวคาสเซิลราคา1-9 เต็ง2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-4 เต็ง3ลิเวอร์พูล7-4 เต็ง4ไบรตัน40-1 เต็ง5ท็อตแนมสเปอร์200-1 ส่วนทีมที่ตกชั้นนั้นนะครับสกายเบ็ดมองว่าเซาท์แฮมป์ตันแทบไม่มีโอกาสรอดแล้วหลังออกราคาตกชั้นเหลือแค่1-500 คือแทง500จ่าย1ไม่รวมทุนเท่านั้นนะครับตามมาด้วยลีดยูไนเต็ดราคา1-3 แทง3จ่าย1ไม่รวมทุน โดยอัตราทีมต่อรองที่จะตกชั้นในฤดูกาลนี้เต็ง1เซาท์แฮมป์ตัน1-500 เต็ง2ลีด1-3 เต็ง3เลสเตอร์ซิตี้2-5 เต็ง4ฟอเรสต์11-8 เต็ง5เอเวอร์ตัน3-1 เต็ง6เวสต์แฮมยูไนเต็ด500-1นะครับ กริกโปเปิดใจหลังรับบทบาทเพลย์เมเกอร์ให้กับลิเวอร์พูลเกมล่าสุดกริกโปครับกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์เปิดเผยเขารู้สึกแฮปปี้กับการได้ลงเล่นในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลลงสนามบดเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ 1-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปนะครับจัดตัวผู้เล่นเกมล่าสุดโดยใช้ระบบ 4-2-3-1 โดยให้ดาวเตะชาวฮอลแลนด์ทำหน้าที่สนับสนุนเกมรุกอยู่ข้างหลังของหน้าซึ่งเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและมีส่วนพาทีมเก็บชัยชนะได้เป็นนัดที่ 6 ติดต่อกันพร้อมกับมีลุ้นท็อปโฟร์อย่างเต็มตัวอีกครั้งกัปโปนะครับได้กล่าวถึงการปรับตัวกับตำแหน่งใหม่ในนัดนี้โดยยอมรับว่าตนพร้อมที่จะลงเล่นไม่ว่าจะตำแหน่งใดและแฮปปี้กับชัยชนะของทีมแน่นอนผมมีความสุขที่ได้ลงเล่นและกำลังมองหาว่าตำแหน่งใดที่จะสามารถช่วยทีมได้มากที่สุดดาวเตะในวัย 23 ปีกล่าวกับเว็บไซต์ liverpool.com บางครั้งผมก็ต้องเล่นลงมาต่ำในตำแหน่งมิดฟิลด์บางครั้งก็ต้องไปเล่นในตำแหน่งกองหน้าผมมีความสุขที่ได้เล่นกับเพื่อนร่วมทีมและโดยเฉพาะเมื่อเราสามารถเก็บชัยชนะได้มันยิ่งทำให้ผมสนุกขึ้นไปอีก แฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลเฮดังๆล่าสุดนะครับจูดเบลลิงแฮมโพสต์ใน IG ด้วยการสื่อเห็นว่าตัวของคนนั้นจะอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปในฤดูกาลหน้าและให้คนบางคนและบางพวกปิดปากได้แล้วเรียกได้ว่าข่าวนี้สั่นสะเทือนไปทั้งวงการฟุตบอลเลยล่ะครับแล้วก็สั่นสะเทือนไปถึงแอนฟิลด์แล้วก็ซานติอาโกเบอร์นาบิวด้วยหลังจากที่จูดเบลลิงแฮมนะครับมีข่าวเชื่อมโยงว่าจะย้ายไปสู่เรอัลมาดริดนะครับแต่ล่าสุดนั้นนะครับในการแข่งขันในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันซึ่งตัวเขาก็เป็นคนยิงประตูได้ด้วย โดยได้มีคลิปวิดีโอออกมาแฉนะครับแล้วก็มีการจับภาพได้ว่าจูดเบลลิงแฮมพูดคำคำหนึ่งออกมานะครับด้วยการสื่อสารเห็นว่าตัวของเขานั้นจะอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปในฤดูกาลหน้าและก็ให้บางคนและบางพวกนั้นปิดปากได้แล้ว ซึ่งเรียกได้ว่าโอ้โหหลังจากมีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดออกมาเนี่ยซึ่งก็ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับได้ถอนตัวไปจากดีลนี้แต่ล่าสุดเนี่ยทำท่าเหมือนจะรอลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งท่านผู้ชมต้องลุ้นหนักเลยนะครับซึ่งผมก็มีคลิปยืนยันนะครับซึ่งเป็นคลิปจูดเบลลิงแฮมพูดเอาไว้ซึ่งเป็นนักอ่านปากยืนยันนะครับว่าจูดเบลลิงแฮมพูดว่าฉันจะอยู่ที่นี่ต่อไปซึ่งก็ไม่รู้ว่าคำพูดนี้กำลังจะส่งถึงใครกันแน่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าหากรอลิเวอร์พูลจริงๆเนี่ยโหโคตรรักเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลชื่นชอบอย่างมากนะครับแล้วก็ตรงตามสเปคนะครับก็ขอให้จริงๆนะฮะถ้าจริงนี่โคตรรักเลยนะครับแล้วก็เจอกันตอนเซ็นฟรีนะฮะเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลของพวกเรารอลุ้นกันเลยทีเดียว
Und wie lässig kann man
เราปิดท้ายกันที่ภาพน่ารักน่ารักนะครับตัวตึงลิเวอร์พูลของพวกเรากับงานปาร์ตี้รอบค่ำคืนสุดท้ายที่บาร์เซโลนานะฮะก่อนที่จะเดินทางกลับมาที่สโมสรในวันพรุ่งนี้นะครับโดยในภาพนะครับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับทุกคนนะครับไปฉลองปาร์ตี้ค่ำคืนสุดท้ายที่เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนนะครับก็มีภาพถ่ายนะครับมีซาร่าสมิการ์ดนะครับอาเรียนฟามิโยดีอาร์สนะครับฮาวิเอเลียตนะครับกัปตันทีมจอร์แดนสันและก็ลีดวิลเลียมนะครับถ่ายภาพร่วมกันนะครับแล้วก็โอ้โหการถ่ายภาพครั้งนี้เท่จริงๆนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของโมเมดซาร่านะครับเท่มากนะฮะแล้วก็ลีดวิลเลียมนะครับก็เป็นการส่งท้ายเอาภาพให้ดูกันนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราไปผ่อนคลายนะครับเพื่อกลับมาล่า top four นะฮะก็เดินทางกับสโมสรในวันพรุ่งนี้นะครับก็คงจะมาไล่ล่า top four กับช่วงโค้งสุดท้ายนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่10 พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ